จะมาสอนลบชื่อออกจากหน้า กูเกิ้ล แต่ว่าไม่ได้ออกจากเว็บนะออกจากหน้า กูเกิ้ล นะทุกคนอย่าเข้าใจผิดกันนะ
อย่างแรกใช่ไหมก็บอกนะก็ค้นหาชื่อตัวเองแล้วก็กดไปตรงคำว่านำผลค้นหาออกนะทุกคนกดเข้าไปเลยไม่ต้องไปลังเลอะไรนะพอขึ้นหน้านี้ก็กดแสดงข้อมูลส่วนบุคคลที่ฉันไม่ต้องการให้แสดงเสร็จแล้วก็กดข้อมูลทางการเงินของเรานะก็นี่เลยก็รอพอมันขึ้นหน้านี้ใช่ไหมก็กดเริ่มส่งคำขอนำออกเพราะมันจะเอาออกให้ไงก็กดไปดิอ่านอะไรครบก็กดเลยพอเสร็จแล้วก็มาขึ้นหน้านี้ใช่ไหมคนไทยก็กดตรงเนื้อหาที่มีข้อมูลส่วนบุคคลของคุณก็กดไปเลยกดถัดไปด้วยนะพอกดใช่ไหมก็กดหมายเลขบัญชีของเราแล้วก็เลขบัตรท้ายของเราเลขบัญชีท้ายของเราเราก็มาดูตรงเลขท้ายใช่ไหมสี่ห้าสี่แปดแล้วก็ไปพิมพ์ในนี้ค่ะว่าสี่ห้าสี่แปดคนไทยพิมพ์ไปเลยแล้วกดคำว่าใช่แล้วก็กดแล้วเราไปเอาลิงก์ของเราที่มันขึ้นชื่อมานะกดไปเอาลิงก์ของเรามากดคำว่าแชร์แล้วก็คัดลอกลิงก์ใช่กดเลยแล้วเราก็วางไปเลยส่วนเราลบตรงนี้ด้วยก็ได้นะส่วนระบุข้อความอืมใส่เสร็จก็ไปตรงระบุข้อความคัดลอกข้อความที่ปรากฏบนหน้าเว็บของเรานะก็กดนั่นแหละแสงแดงน้อยชื่อของเราอะแล้วก็แคปภาพที่มันขึ้นนะทุกคนแคปภาพขึ้นมาที่จะเป็นชื่อของเราที่อยู่ตรงหน้าเว็บอะทุกคนแล้วก็แคปขึ้นมาเลยนะเสร็จแล้วเลือกไฟล์เสร็จแล้วเราก็เอาวางลิงก์อีกหน้าผลการค้นหาของ Google นะคนไทยสวีวิสีเอ้ยไม่ใช่อันนี้จะเป็นให้วางลิงก์ไม่ใช่วางชื่อแต่ว่าเราเอามาภาคไงมันก็เลยต้องเสียแซงหน่อยแล้วก็แหล่งที่มาบริเซอร์ด้วยนะคะทุกคนข้อความการค้นหาเราก็พิมพ์ใส่ชื่อเราสวิตแดงน้อยนะครับกดถัดไปแล้วก็กดฉันขอยืนยันด้วยนะแล้วก็ใส่อีเมลของเรานะทุกคนอย่าลืมเลือกประเทศนะประเทศเรามาใครมาจากเขมรก็ใส่เขมรใครมาจากรัสเซียก็ใส่รัสเซียนะทุกคนแต่เรามาจากไทยไงก็เลยใส่ที่ประเทศไทยนะก็กดชื่อใส่ชื่อของเราเลยนะสวิตสีแดงน้อยนะกดไปเลยแล้วก็กดบุคคลอื่นฉันเองถ้ากดฉันเองมันจะน่าจะง่ายกว่านะทุกคนทุกคนก็กดเลยกดส่งโอเคทุกคนเสร็จแล้ว